ทักทายพี่น้องตอนสายๆพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นสมาเว้าแม่นนะครับเพิ่นว่าประมาณปลายๆเดือนจะมีลม ลมหนาวจะมาอีกครับเบิ่งครับเบิ่ง ลมไหม้ ลมแห้งแห้งครับตั้งแต่เช้ามาเพิ่นล่ะครับ ก็อยู่กับช่างปลาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย มาให้อาหารปลาเบิ่งครับพี่น้อง ปลาผมสิโตใหญ่บ่ครับเบิ่ง น้ำซะบ่บกไวแท้บกไวไวเนาะครับเนี่ยเนี่ยมันลมมันแดดความแห้งแล้ง เบิ่งครับเบิ่งลมไหมครับ ในกา ลมแห้งในกะระวังเด้อพี่น้องเอ้ยที่จุดไฟเนาะครับเนาะเพราะว่าการจุดไฟแบบ ลมแบบนี้มันอันตรายเด้ครับยิ่ง เบิ่งข่าวอยู่ อำเภอหนองพอกจังหวัดเลยกะ จังหวัดเดียวกันครับผมล่ะครับ ไฟไหม้อยู่แถวๆเจดีย์ชัยมงคลเนาะครับโอ้บ่รู้ว่าเพิ่นดับ สงบไปเนาะครับเนาะเหตุเกิดแต่เมื่อวานพุ่นล่ะครับ นี่แหละครับเพิ่นว่าเวลาจุดจุดคนเดียวแต่เวลาสร้างความเดือดร้อนนี่พี่น้อง เมิดอำเภอประซอยกันดับไฟนะครับเนาะเบิ่งข่าวสารจาก ศูนย์ข่าวเรดก็รู้สึกนี่เนาะครับเนาะอย่ามักง่ายเด้อครับพี่น้องเอ้ยอย่าสิมาเผาทีเผานี่เนาะครับเนาะพอดีกะ อยู่เจดีย์ชัยมงคลก็เป็นภูเขานะครับมีจังหวัดเลดมีภูเขาก็คืออำเภออยู่อำเภอหนองพอกแหละครับพอดีเป็น กะสถานที่ วัดเนาะครับเนาะหลวงปู่ ศรีมหาวิโรล่ะครับแต่ว่าเพิ่นก็มรณภาพไปแล้วครับแต่ว่าก็เจดีย์ชัยมงคลก็เป็นเจดีย์วัดที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดละเอียดนะครับเนาะพอดีก็เกิดไฟไหม้แต่เมื่อวานนะครับพอรู้ว่ามื้อนี้ ไฟสงบไปแล้วครับเนาะจังใดก็ขอให้ไฟดับ ไวๆเด้อครับเด้อขอให้เพิ่น ผู้เพิ่นเอาน้ำมาหดเนาะครับเนาะ เทศบาลต่างๆของอำเภอหนองพอกนะครับเนาะตำบลต่างๆเพิ่นเอารถดับเพลิงมาหด มาสีดน้ำมาสีดไฟซอยกันบ่รู้ว่าไฟ ดับสงบดีไปเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นช่วงนี้มันก็หน้าแล้งเนาะครับเนาะกับมันลมก็โชกแรง ความแห้งแล้ง มันได้กาจะสิมักง่ายได้อครับเด้อสำหรับการจุดไฟเผาทีเผานั่นเผานี่เนาะครับเนาะเวลามันเกิดลมมาบ่สามารถที่จะ ดับไฟ ได้ก็สร้างความเดือดร้อนให้ ชุมชนสร้างความเดือดร้อนให้อำเภอ เห็นแต่หลายๆหน่วยงานเพิ่นไป เอารถดับเพลิงมาหดซอยกันมาฉีดน้ำ กันไฟไหม้บ่ให้ ไหม้ลามเข้าไปในสถานที่วัดชัยมงคลเนาะครับเนาะ เบิ่งข่าวก็รู้สึกหดหู่ใจครับ พี่น้องท่านใดเห็นคลิปนี้ก็เข้ามาพูดคุยได้ครับเด้อเข้ามานี่ผมจะได้รู้ว่าไฟ ไหม้นี่ดับสงบไปไปเนาะครับเนาะเพราะว่าเหตุเกิดจากอยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับพี่น้องก็เป็นจังหวัด ผมนี่แหละครับพอดีไฟไหม้เนาะครับเนาะ ย่านไหม้ลามเข้าไปในวัดเนาะครับเนาะวัดยิ่งสวยงาม วัดศักดิ์สิทธิ์ วัดมีชื่อเสียงของจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับถ้าเอ่ยถึงจังหวัดก็ร้อยเอ็ดก็ต้องมีเจดีย์ชัยมงคลแหละเนาะครับเนาะ ยังไงขอให้ ไฟไหม้ ดับ เรียบร้อยดีเด้อครับยิ่งมื้อนี้ยิ่งลมแห้งเนาะครับเนาะ ลมแห้งกับไฟมันเข้ากันเข้ากันนี่ครับ นี่แหละครับเพิ่นว่าเวลาจุดนี่จุดคนเดียวแต่เวลาไฟไหม้ลามไปนั่นเดือดร้อน คนหลายร้อยคนนะครับเนาะและสิมักง่ายได้อครับเด้อบัดนี้ เห็นข่าวก็ ติดตามข่าวอยู่ตลอดครับบ่รู้ว่าไฟดับสงบดีไปเนาะครับเนาะเหตุเกิดก็อยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับไฟไหม้และแถววัดเจดีย์ชัยมงคลนะครับเนาะจังใดก็ขอให้ ไฟสงบดีเด้อขอเจ้าหน้าที่ ต่างๆดับไฟสงบดีเนาะครับเนาะยิ่งมันหน้าแล้งนะครับเนาะใบไม้แห้งหลายถึงมันล่มนะครับเนาะ เห็นข่าวก็ติดตามข่าวอยู่พี่น้องเอ้ย ไม่รู้ว่าดับสงบดีไปเนาะครับเนาะมาทักทายพี่น้องช่วงสายๆกับ บ่าวสาเกตนะครับเนาะพอดีก็มาให้อาหารปลาครับมาเบิ่งครับ น้ำบกวงไว้ไว้พี่น้องเอ้ยบ่รู้ปลาผมจะตัวใหญ่บ่ครับพี่น้องเอ้ย